ก็คือวันนี้นะคะ เกลก็จะมาปลูกดอกไม้กันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนดาดฟ้าค่ะ ดอกไม้ที่จะปลูกในวันนี้นะคะ เกลว่าเกลจะปลูกดอกทานตะวันแคะนะคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เกลสั่งมาเยอะมาก มีทั้งกุหลาบทั้งทานตะวันแคะทั้งลาเวนเดอร์อังกฤษเยอะมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวมาปลูกกันนะคะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมดินก่อนนะคะทุกคน ซึ่ง <laughs> เอาดินเหลือๆจากต้นอื่นๆนั่นแหละ เหมือนปลูกตามมีตามเกิดเลย ปลูกตามยถากรรม เราคือสับ กันนะคะ ไป ไปไป นั้นเราก็จะปลูกแบบเห็นเขาบอกว่าเรา ต้อง เอานิ้วอะจุ่มอย่างนี้ก่อนนะคะ ให้มันแบบประมาณสักสี่เซนเพื่อเราจะใส่ทานตะวันแคะลงไป นี้ นี่ เมล็ดของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เมล็ดทานตะวันแคะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลงกระถางน้อยๆของเรานะ 4 เซน ซึ่งเราก็กะเอาอะ เปิดเวอร์ ฝังลงไปเลย นั่นเดียว กบกบกบ ใส่ลงไปเลย จุ๊บ เราก็จะมารดน้ำ เอ๊ะ ลองใส่อีกต้นหนึ่งก็ได้ข้างๆกัน น้อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า น้องจะโตให้เราหรือเปล่า เพราะมันก็แบบ เราไม่มีความรู้เลย <laughs> แล้วทุกคน